เรามาพูดถึงข่าวสารของโลกกันนิดนึงนะครับผมช่วงก่อนลบทิ้งแม่งหมดนะฮะขี้เกียจนะฮะ ช่วงไหนขี้เกียจผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าเราขี้เกียจบ้างนะครับผม อย่าไปทำอะไรให้มันเยอะจนเกินไปนะคนเรามันก็ต้องมี limit ของชีวิตบ้างนะครับผม การลงทุนในสัปดาห์ที่ 16 มีอะไรบ้าง Weekly Recap Playbook สำหรับเพลงเปิดค่ายยังใน on air ออกมา Sound North Down สิ้นสุดการรวมเพลงนู่นนี่นั่น นี่คืออะไรปะเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น Invest Music ทำไมผมมี Invest Music อยู่ในกระเป๋าผมล่ะ นั่นสิ ช่างมันเถอะไม่มีอะไรตัดทิ้งไป ความปั่นป่วนของอาซุกินะครับผมซึ่งแน่นอนหลายคนก็คงจะรู้นะครับผมว่าเอ้ยอาซุกิมีปัญหานะครับผมในช่วงของการปล่อยคอลเลคชันออกมานะครับผมซึ่งมี 30,000 กว่าคอลเลคชันนะครับผม แต่ก็แน่นอนความโปร่งใสที่เกิดขึ้นนะครับผมนู่นนี่นั่นตามมานะครับผมแต่เราก็จะได้เห็นอะไรหลากหลายมากขึ้นนะครับผมไซเบอร์คองนะเปิดตัว ERC 721 นะครับผมG เนี่ยดาวเปลี่ยนเป็น Non East DAO นะครับผม Magic Eden เพิ่มการรองรับ BRC 20 Party DAO เปิดตัวเหรียญ3สำหรับสมาชิกนะครับผมปัจจี้ทอยนะผมคว้ารางวัล Top Summer Prize จาก Toy Insider นะครับผม อาซุกิขอโทษสำหรับการขายสดูฟ้าของ อาซุกิ Element นะครับปล่อย NFT ถั่วเขียวเรือรับให้กับผู้ถือ OG อาซุกินะครับผมผู้แคสอยู่ระหว่างการปรับโฉมนะครับผมปรับปรุงโทแคสใหม่นะครับผม crypto art และดนตรีนะ FX Hash นะครับเปิดศิลปะ ชั้นนำบน Tezos นะครับผม เปิดเซต007 หลุดนะครับผมอันนี้หลุดมานะครับไปดูกันดีกว่า Polygon Lab กำลังร่วมมือกับ Warner นะครับเพื่อสร้างตัวเร่งความเร็วสำหรับโปรเจกต์เพลงบนบล็อกเชนนะอันนี้เราจะได้เห็นนะครับ Sotheby เปิดตัว Generation Art Program เพื่อกับเครื่อง Art Block Engine นะครับผม เสียงประกาศหน้าชุมชนศิลปินนะครับไม่มีอะไร Yuga Labs เปิดตัวซีซั่นแรกของเกมนะครับผมไปดูกันได้นะฮะโลกสมัยเซ็นทรัลนำเสนอแพลตฟอร์มสร้างไว้ล่วงหน้าในระบบการสร้างนะครับเป็น AI นะครับผม Spotlight Rainbow Soap นะครับ Energy นะครับผมก็มี Rainbow Soap ใหม่นะครับผม Hunter Solaria นะครับผมเปิดตัวEther นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แพงพอสมควรนะครับปล่อย Meta Street นะครับผมปล่อยฟาร์ม NFT Fi นะครับผมเครื่องมือ NFT นะครับผมที่หลากหลายนะครับเปิด Azuki Element นะทำให้เกิดการสับสนนะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะครับเรื่องการฝันเกิดขึ้นนะครับผม เราเร็วๆนิดนึงนะครับผมข่าวอะไรสำคัญสำคัญก็มาฟังกันดูนคอนนะครับกำลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีใน2พฤศจิกายนนะครับผมตัดสินใจ Airdrop Down นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะได้เห็นอะไรหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่ง อันนี้ก็เป็นตัว cap ที่เกิดขึ้นของ AirDrop แต่ละอันนะครับผมเส้นดับแรกนะครับผมเราจะได้เห็นว่า Arbitrum เช่นGMX และ Tezos DAO นะครับผม Treasury DAO นะครับผมเช่นเดียวกับ chain ใหญ่ๆอย่าง Sushi Swap Curve Aave Balancer นะครับผมพวกเขากำลังโทเค็นจนถึงตอนนี้ เราก็ได้จะดูกันต่อไปนะครับผมผู้รับสารอันดับแรก GMX Sushi DAO Swap Treasury DAO ยังคงถือ AirDrop ทั้งหมดไว้อยู่นะครับผมสำหรับธุรกิจของโปรโตคอลนะครับผมลงลดลงที่แตกต่างกันไปสำหรับผู้ใช้บริการนะครับผมก็ว่ากันไปนะฮะซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็คร่าวๆให้ดูนะครับผมว่าอัตราการใช้งานนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมจริงๆแล้วดูเป็นข้อมูลที่ค่อนข้าง ไปเวอร์นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ไปลองดูได้นะฮะอันนี้ผมพูดคำข้ามไปก่อนนะ พูดข้ามไปนะครับผมGitcoin นะครับผมมีการเลิกดึงข้อมูลนะครับผมในการใช้งานนะครับผมสามารถไปดูได้นะครับผมในส่วนของ Bitcoin มันจะมี Bounty Bitcoin Grant นะครับผมซึ่งทำให้เราได้เห็นนะครับผมว่าเฮ้ยดึงข้อมูลแพลตฟอร์มเก่าไปนะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผม อันนี้มีอะไรบ้างTree House Diary สรุปตลาดเดือนมิถุนายนนะครับผมซึ่งตอนนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็มาพูดให้ฟังกันนิดนึงนะครับผม Bitcoin Cash นะครับผม BCH ราคาขึ้นมาเกือบ 100%นะครับผมขึ้นแบบโหดแบบดิ้นเดวๆเดวๆเลยนะครับผม Kaspa นะครับผมขึ้นมานะครับผม Redict นะครับผมMonero นะครับผมแล้วก็ตัว Stack นะครับผมก็ขึ้นมา Stack นี่ตัวนี้ผมตามมานานอยู่นะครับผมแต่ก็แน่นอนนะฮะบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีช่างหัวมันนะครับผม Maker ขึ้นนะครับผมไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะ Injective ก็ขึ้นมานะครับผม อัตราการซื้อขายนะครับผมที่มีการขึ้นมาของ BCH นะครับผมก็แน่นอนเป็นข่าวนะครับเป็นแรงหนุนจากตัวจดทะเบียนใน EDX Market นะครับผมซึ่งเป็นตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งใหม่ในสหรัฐอเมริกานะครับผม แรงกดดันต่างๆเรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงนะครับระบบใหม่นะครับ จากมุมมองที่เกิดขึ้นนะครับผมเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่าเครือข่ายของมันเนี่ยมีการดึงเงินเข้ามานะครับผมในส่วนของการยอมรับมากยิ่งขึ้น เราจะได้เห็นเราไปในอนาคตนะครับผม Kaspa นะครับผมก็มีการเพิ่มความน่าประทับใจเกิดขึ้นนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะผมไม่ได้เจาะจงเหรียญเป็นพิเศษนะครับผมเพราะนี่เราพูดถึงเรื่องข่าวนะจริงๆก็ไม่มีความน่าสนใจหลากหลายมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้ อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับผมว่าเราได้เห็นความน่าสนใจของตลาดมากขึ้นนะครับผม Midjourney แบนศิลปินนะที่ผลิตภาพปลอมของนักการเมืองที่มีความสัมพันธ์กันนะครับผม Microsoft นำเครื่องมือการช้อปปิ้งออนไลน์ส่วนบุคคลเข้าขึ้น AI มาสู่ Bing นะครับผม Bing Search นะครับผมสามารถไปดูได้ในไม่ช้า TikTok จะเปิดประตูสู่ร้านค้าออนไลน์แห่งแรกในสหรัฐอเมริกานะ OpenAI ถูกฟ้องร้องสำหรับการฝึกอบรม ChatGPT นะครับผมจากข้อมูลสาธารณะจำนวนมหาศาลนะครับผม Design Lab ของ IKEA นำเสนอนะครับผมเครื่องมือใช้บนโต๊ะอาหารนะครับผม Virgin Voyager นะครับ Voyager หลอกล่อผู้โดยสารบนเรือโดย J. Ro นะครับผมจอมทะเลนนะฮะนี่ก็สามารถไปดู AI ได้ รถยนต์บินไฟฟ้าคันแรกที่ได้รับอนุมัติจาก FAA นะฮะบินท้องฟ้าได้นี่น่าจะสนใจมากเป็นพิเศษนะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับผมจะเห็นกัน The Broadsheet นะครับผมระลอกคลื่นในตัวสาริกาที่เกิดขึ้นนะครับผมของการปรับเปลี่ยนของอุดมศึกษานะครับผมของตัวการ มองถึงเชื้อชาตินะครับผมเป็นปัจจัยสำคัญนะครับผมก็การปรับเปลี่ยนนะครับผมเรื่องสิทธิสตรีเพศนะครับเสรีนิยมนะครับผมอันนี้ผมขอพูดข้ามๆไปนะครับผมแต่ในอเมริกาก็มีเรื่องนี้เยอะขึ้นนะครับผม Yuga นี่คือเกม Yuga Labs ที่ปล่อยออกมานะครับผมซึ่งผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้สนใจอะไรกับมันสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมก็รู้สึกเฉยๆฮะ คือบางเกมมันก็ดูน่าสนใจบางเกมก็ไม่ได้มีความน่าสนใจสำหรับตัวผมนะครับผมต้องบอกไว้ก่อน โดยรายละเอียดใน Yuga Labs ที่ launch มาในซีซั่น1นะครับผมน่าจะเป็นคนที่มีอุปกรณ์นะครับผมภายในนะถึงจะเล่นได้นะครับผมคนที่ไม่มีอะไรก็เล่นอะไรไม่ได้นะครับผมก็ต้องเข้าใจกันไปนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปดูมา mechanism ข้างในนะครับผมแป๊บหนึ่งนะตัวดีไซน์นะครับผมอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็น ad เนี่ยครับรถคันแรกนะครับผมที่เป็นรถ บินได้นะครับผม ผ่าน FAA นะครับผมการบินระหว่างประเทศนะครับ Sotheby's นะผมทำตัวบล็อก ตัว Artbox Engine อันใหม่ขึ้นมานะครับสามารถเข้าไปดูกันได้ ใน Metaverse Sotheby's นะครับผม Gens Art Vera นะครับผม ผมยังไม่เห็นว่ามันจะใช้งานได้ขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าเราไม่เห็นลักษณะของมันนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับผมก็คือเขาใช้ตัวนี้นะครับผมในการใช้งานใน Metaverse ของเขานะครับผมค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะ ใช้แล้วก็ขายในพื้นที่นะครับ Warner Music นะครับผมกับตัว Polygon น่าจะร่วมมือกันนะครับผมเพื่อพยายามสร้างนะครับผมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมที่เป็นฟอร์ม LGND Music นะครับผมให้เร็วที่สุดนะครับผมแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นรายละเอียดของแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับผมเราก็ต้องมาดูต่อไปนะครับผมว่าจะ launch เมื่อไหร่นะครับผม แต่คงจะได้เห็นในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับผมอันนี้สำคัญนะครับผมผมก็อยู่ในนี้รู้สึกผมจะอยู่ในนี้ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวขอไป recheck ก่อนเลย มันจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเฮ้ยผมไม่ได้อยู่เหรอวะ ช่างมันเถอะผมไม่ได้อยู่แน่เลย เหมือนจะเคยเข้าไปในอดีต แต่ก็ไม่เป็นไร สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผมใน lgndmusic.com นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะในส่วนของการขายเพลงนะครับผมแต่เราจะที่เราเห็นนะครับผมโซเอาเพลงที่ปล่อยออกมาเกือบทุกเพลงนะครับผมดูจะโซเอากันหมดเลยนะครับผม ไม่มีเพลงไหนที่รอดมาให้เราจับจ่ายกันเลยนะครับผม แน่นอนนะครับมันเป็น virtual นะครับผมที่เกิดขึ้นเราอาจจะได้ฟังในอนาคตแต่การอันหน้าเบื้องใกล้นะครับผมว่ากันไปนะครับ โอ้โหแต่ เฮ้ยอันนี้ผมว่าค่อนข้างเจ๋งนะครับมีการเลือกซื้อเพลงได้นะครับผมผ่านทางตัว My Collection ต่างๆนะครับผม มันอาจจะกลายเป็นเว็บ3 Music อีกอันหนึ่งก็ได้ในอนาคตนะครับผมว่ากันไป เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในอนาคตนะครับไอตัวนี้จะเป็น Open Pen นะครับผมที่พยายามเปิดออกมานะครับผมในส่วน NFT นะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะครับผมก็เป็นการวาด NFT เพื่อขายนะครับผมแต่ เรายังไม่เห็น overall ทั้งหมดที่เกิดของ demand นะครับผม 007 ที่เกิดขึ้นนะครับมันมีราคาแพงนะบอกก่อนราคาแพงนะครับผมแต่ไม่ได้ผมไม่เข้าใจ mechanism มันเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดตัวเกมอีกทีนะใน อนาคตการเบื้องหน้าให้ดูนะครับฟิบูร่ายกระดับนะครับอันนี้ไม่มีอะไรกันทั่วไป ซาดีนปาซาดีนรวมพลังกันเพื่อทะเลการเงินที่ปลอดภัยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบการรวบรวมนะครับผมที่เฮ้ยถ้าการเงินมันปลอดภัยเนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดคือพวกวาฬพวกอะไรต่างๆก็จะไม่ได้มาทุบตลาดนะครับผมซึ่งก็จริงๆแล้วก็เป็นข่าวดีนะครับผมที่เราจะได้รู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นนะฟินเทคมันเป็นอะไรที่ดีนะครับผม เขาพยายามมองฟินเทคเป็นเหมือนปลาซาดีนนะฮะ <laughs> Mastercard กำลังอยู่ในการควบคุมกับตัว Blockchain App Store นะครับผมเราคงจะได้เห็น Mastercard ในอนาคตนะครับผม Banco Azteca นะครับผมของเม็กซิโกเปิดตัวบัญชีดิจิตอลนะครับธนาคารที่เปิดตัวนำร่องสกุลเงินดิจิตอลธนาคารของตัวเองนะครับผม HSBC เปิดตัวคริปโตนะครับ ETF นะครับผมซึ่งเราได้เห็นนะหลายตัวนะครับผม Bundesbank นะครับผม JP Morgan นะครับผมก็ถูกปรับไปนะครับผมจากการลบอีเมลนะครับผม Sardine แพลตฟอร์มนะครับผมต่อต้านฉ้อโกงอันนี้เป็นซาดีนจริงๆนะครับผมสมาคมการชำระเงินนะครับผมฟินเทคเพื่อติดตามการฉ้อโกงนะครับที่เกิดขึ้นในอนาคตก็จะมีการ ตรวจสอบมากยิ่งขึ้นนะครับ Sendwave แพลตฟอร์มการเงินระหว่างประเทศเปิดตัวผลิตภัณฑ์ธนาคารนะครับผม FinTech Nexus นะครับยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมฟินเทคได้ขายเนื้อหาประชุมนะครับผม Meetup ที่เกิดขึ้นนะครับ SAP ยักษ์ใหญ่ด้านการซอฟต์แวร์นะครับใช้ USD Stablecoin ของ Circle นะครับเพื่อทดสอบการชำระเงินข้ามพรมแดนนะครับผม เราคงจะได้เห็นอะไรอีกหลากหลายนะครับผมแต่นี่แน่ๆนะครับผมเราก็จะได้เห็นการเลิกจ้างพนักงานอีกเพิ่มขึ้นนะครับผม ฉันใช้ AI ในการทำอีเมลของฉัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมพระเจ้าช่วยยินดีด้วยกันที่เรามีความมั่นใจในการใช้ AI นะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมสำหรับ AI ของ Superhuman นะครับผมก็คือเราสามารถที่จะเข้าใจนะครับผมเข้าใจระบบมันมากขึ้นนะครับผมโดยการที่เราจะทำให้ AI พร้อมใช้งานผ่านแผ่นปริ้นยังไงนะครับผมตัว CMD นะครับผมแล้วก็ปุ่มที่เป็นปุ่ม J นะครับอันนี้คือการเลือกของ AI โดยเฉพาะนะครับผมการเขียนอีเมลการทำอีเมลนะครับผมซึ่ง นี่ยังไม่ได้อยู่ในส่วนของหลาย ๆ ประเทศนะครับผมยังมีแค่ส่วนของ ทางฝั่งยุโรปนะครับ Truth Social นะครับในการเผยแพร่สู่สาธารณะฉายก็ซื้อขายหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นในข่าววงในวงกรนะครับผมซึ่งเอาจริงในประเทศเราก็เจอเหตุการณ์แบบแนวนี้นะครับผม ความจริงมันค่อนข้างออกมายากนะตลาดมีการปิดเบิกนะครับผมซึ่งแน่นอนเราก็จะได้เห็นนะ Fidelity นะครับผมที่สำหรับ Spot Bitcoin นะครับผม ETF กล่าวว่า ETF จะปกป้องนักลงทุนนะครับผมซึ่งแน่นอนณปัจจุบันนี้นะครับผมยังไม่ได้รับการ ตรวจสอบนะครับผมแล้วได้ออกมานะครับผมโจรูแบนนะครับผมสำนักงานกลตได้พูดเกี่ยวกับ Ethereum ว่าเป็นหลักทรัพย์หรือสินค้าโภคภัณฑ์นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมทางออกมาชี้แจงควบคุมในเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ Unction นะครับผม House Sotheby's เปิดตัว Bitcoin Blockchain นะครับผม Generate Artist นะครับผมซึ่งได้ดูไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ Design Boom มีอะไรบ้างนะครับผมคร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากโอ้มีรถเลียนแบบกลไกรถถังเท่จังเลยรถยนต์คันแรกที่บินบนฟ้านะครับนิทรรศการของเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมไม้เคนโกะนะครับคุมะนะครับผม ประมาณก็เชิงหินเทียมไม่ได้มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวนะสวยเว้ยเสาอ๋อไม่ใช่หินเทียมสีเข้มนะครับจากกลาสตันเบอรี่ไปจนถึง เวนิสเบียนนาเร่นะครับผมสำรวจศักยภาพสถาปัตยกรรมนะ ว่ามีอะไรสวยๆหลายอย่างนะผมชอบนะครับคือ ผมทำตั้งหากออกมานะครับผมในส่วนของสถาปัตยกรรมนะครับชอบดูนะครับมีความสุข อันนี้เป็นบริษัทต่างๆที่ความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นอะไรเอ่ยใครไม่พอใจเอออันนี้เวฟมั่งตัดทิ้งไปไม่ได้น่าสนใจอะไรนิเกอินะครับผมมีจาก TSMC จากถึง Samsung ผู้ผลิตชิปเอเชียพยายามที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก Bitcoin นะครับ Exchange CBDC คืออะไรนะครับอันนี้ทุกคนจะรู้หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาอ่านให้ฟังนะครับผมในคลิปหน้าแล้วกันเอ้ยอันนี้จริงหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เดี๋ยวผมพูดถึงมันนะครับ Google Chain รายสัปดาห์นะครับ MicroStrategy นะครับผมทำการซื้อขาย Bitcoin เพิ่มนะครับผม AI Track และข่าว10อันดับแรกที่เต็มที่นะครับผมMichael Saylor ซื้อโอเคอันนี้เราไปเล่นให้คำมั่นจากช่องโหว่สำหรับภาษีสำหรับผู้ค้า Cryptocurrency และ hedge fund นะครับผมแห่งแรกในฮ่องกง HSBC อนุญาตให้ลูกค้าซื้อขาย Link ETF ได้แล้วนะครับผม Azuki เปิดตัว Azuki Element นะครับผมก็มีโดนด่าเข้ามายับยับนะครับผม เราจะเปิดตัว Azuki ก็ว่าไปนะครับผมAzuki Element มีอะไรผิดพลาดบ้างอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีความผิดพลาด CEO ปัจจุบัน FTX นะครับเริ่มสนทนากับผู้บริษัทไทยเปิดใช้นะครับผมซึ่งแน่นอนนี่เราได้เห็นนะครับผมว่าเฮ้ยเราจะได้เห็น FTX กลับคืนมาหรือเปล่านะอาจจะเปลี่ยนแบรนด์ก็ได้นู่นนี่นั่นก็ได้นะครับผมสุดสัปดาห์นะครับผม Coinbase ตอบสนองต่อคดีกลตนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมาก BaFin นะครับผมซึ่งBaFin นะครับหน่วยงานกำกับดูแลเยอรมันนะครับผมปฏิเสธคำขอของ Binance สำหรับลิงก์ใบอนุญาต Cryptocurrency นะครับผมเยอรมันก็ยังไม่ได้ผลักดันเข้ามานะ Trigger นะครับแพลตฟอร์มซื้อขาย NFT นะเสร็จสิ้นการจัดหาเงินทุนนะครับโอ้น่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจDelicium โครงการเกมเว็บ3นะครับผมประกาศลงทุนเชิงกลยุทธ์นะครับผมในส่วนของนี่พิกซอนเกมนะสตูดิโอเกมเว็บ3ตัวสูงแล้ว2.5ล้านมิสทรีเกมสตูดิโอเว็บ3ซีรีส์ นี่น่าสนใจครับทุกอย่างตรงในส่วนนี้เราจะเข้าไปดูเพิ่มเติม Galaxy Finance Platform กล้องเงินระดมทุนเอ้ยน่าสนใจ พวกนี้ที่บอกระดมทุนได้เนี่ยเราจะไปดูวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็แจกจ่ายนะครับผม Star แบบประกาศทุน ลงทุนมูลค่าจาก Sony DF Lab เปิดตัว Conflux My Network Platform รักษา ทีม Blackbird โอ้อันนี้น่า สนใจ บางอันนะครับผมที่ผมบอกน่าสนใจเนี่ยเพราะว่ามันสามารถที่จะไปตรวจสอบได้ในเบื้องหลังของคุณนะครับผมแล้วผมก็เชื่อนะครับผมว่าถ้าคุณนะครับผมลองใส่ใจกับมันนะครับดูนะครับคุณจะมีโอกาสในการเข้าถึงนะครับผมแหล่งรายได้ที่มากเป็นพิเศษนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ Galaxy Finance นะครับผมมีการ รับเงินทุนมานะครับผมถึง 30 ล้านนะครับผมน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะมาพูดในเนื้อหาอื่นๆนะครับผมให้ลึกเข้าไปอีกนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ อันนี้เป็นเกาหลีนะครับผมซึ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ถ้าเรามีความรู้ด้านภาษานะครับผมเราก็จะสามารถเข้าถึงมันได้นะครับอันนี้เราก็แปลได้นะฮะแต่เราไปใช้งานมันได้ไม่เต็มที่หรอกนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมสำหรับตัวผมสักเท่าไหร่ Galaxy Finance นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม Avalanche นะครับผม Fabius Bron นะครับผม Pixel Pixel Go นะครับผม ก็มีการระดมทุนนะครับอาจจะมีการแจกเยอะขึ้นนะครับผมในส่วนของ AirDrop นะครับ The AirDrop โอ้นี่น่าสนใจฮะ เอ้ยนี่ผมสนใจเดี๋ยว sign up ไปหน่อยดีกว่า ในส่วนนี้นะครับผมก็เป็นส่วนที่มีการระดมทุนนะครับผมสตูดิโอนะครับผมก็ถามว่า Avalanche ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มีการระดมทุนที่เยอะนะครับผมใครจะไปดูก็ดูเพิ่มเติมได้นะครับA16Z นะครับผม Ark Invest ลงทุนใน Mythic Game Mystical Game นะครับผม ก็ถือว่าลงทุนไปเยอะนะ การที่ลงทุนไปเยอะนั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปต้องได้กลับมาด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้กลับมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนซึ่งถ้าลงในซีรีส์ C แล้วเนี่ยผมมองว่า โอกาสที่ top load นะครับผม top download เนี่ยอาจจะเยอะขึ้นอย่างที่เรามองไว้นะครับผม ไม่ใช่ XRP Ada เดี๋ยวขอดูแป๊บนะฮะนี่ไง PNFT PS Mythical Game อันนี้น่าสนใจ NFL นะครับผม อีกตัวหนึ่ง Polygon นะครับผม Elysium มาลงทุนในส่วนนี้นะครับ Elysium ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่ คนสนใจเยอะนะครับผมแต่มันไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าสำหรับผมนะ เพราะว่ามัน build ด้วย AI นะครับผมแล้วก็ loyalty โปรแกรมก็นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ไอ้น่าสนใจอยู่นะครับผมในส่วนของ airdrop ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับExciting Tracker นะครับผมมีการระดมทุนเพิ่มนะครับอันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาพูดถึงอีกครั้งนะครับผม ฮะแป๊บนึงนะฮะขอไล่ดูแป๊บนึงว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมที่ผมต้อง station มีอะไรไหมจอห์นบาโบสกี้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมแต่จริงๆแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เป็นการทำซ้ำนะครับผมของ สิ่งที่เราส่วนใหญ่ในการเดิมพันเนี่ยคือการพนันของวิธีการลงทุนคืออะไรคณิตศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของการสมการนะถ้ามีคนเสนอการรับประกัน100ให้คุณนะครับผมมีโอกาส 50% นะครับผมของ 1,000 คุณจะเลือกอะไรล่ะก็แน่นอนนะครับผมสถิติที่เกิดขึ้นนะถ้ามีคนเสนอเงินประกัน 1,000 ล้านล้านดอลลาร์ให้คุณโอกาส 50% ที่ 10,000 ล้านดอลลาร์ทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับคนส่วนใหญ่คือรับเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ไปนะครับในขณะที่คณิตศาสตร์ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ในชีวิตจริงนะครับผลตอบแทนจากเงินลดลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นนะเหตุผลในการคิดว่าการเดิมพันจึงมีความสำคัญนะครับผมก็คือว่า จริงๆเราส่วนใหญ่ไม่แน่นอนตระหนักว่าสามารถช่วยให้เราเข้าใจได้นะครับผมแล้วก็การตัดสินใจต่างได้นะเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาคุยกันต่อนะครับผม